โอมมหาลาโภโชควันตัง เอหิจงมา ทะนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอมมหาลาโภโชควันตัง เอหิจงมา ทะนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอมมหาลาโภโชควันตัง เอหิจงมา ทะนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง
ไว้ให้หน่อยเหมือนเดิม ไม่มีเล็บ